จะบรรยากาศบ่ายตอนบ่ายแล้วทุกคนตลาดรถยนต์อีกแล้ว ตกมาแล้วตกมาแล้ว ตกได้ตกดีตกทุกวี่ทุกวันเลย รถไฟเขาวิ่งทั้งวันเลยทุกคน บรรยากาศช่วงบ่ายครับทุกคน ตกมาเลยครับตกมาเลย ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วไปดูบรรยากาศยามฝนตก สดชื่นครับสดชื่น เปียกครับเปียก ท้องฟ้ายามบ่าย แสงแดดรำไร บรรยากาศตลาดรถครับ ลูกค้าไม่มีเดินเงียบเหงามากวันนี้ เงียบเหงาไม่พอฝนยังตกอีก ตกได้ตกดีตกทุกวี่ทุกวันครับทุกคน บรรยากาศวันอาทิตย์ช่วงบ่ายอีกแล้ว อัปเดตได้ทุกวี่ทุกวันครับทุกคน ไม่รู้จะอัปเดตอะไรละอัปเดตตลาดรถอย่างเดียว บรรยากาศตลาดรถช่วงบ่าย มืดมา อีกแล้ว แล้วมันก็จะตกอีกแล้ว มันตกมาอีกแล้วครับ มาชมรอบๆ พาชมรอบๆครับ ชมรอบๆตลาดรถออโต้พลาซ่าตอนบ่าย 3 โมงกว่า บ่าย 3 โมงกว่าครับทุกคน บรรยากาศตลาดรถวันอาทิตย์ บ่าย 3 โมงกว่า แสงแดดแสงแดด ฝนตกแดดออก รถไฟรถไฟรถไฟไปแล้วไปอีกนะรถไฟ ชมรถไฟสายสีชมพูวิ่งผ่าน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ